คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ พระองค์ทรงปกครองด้วยอานุภาพของพระองค์เป็นนิจ ผู้ซึ่งพระเนตรเฝ้าดูบรรดาประชาชาติอยู่ และพระจักริดของพระองค์นั้นน่าครั่นคร้ามท่ามกลางมนุษย์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นจะนมัสการพระองค์ เขาทั้งหลายจะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ ร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระองค์ ปากของข้าพงหลายได้ร้องทูลพระองค์ และลิ้นของธรรมิกชนทั้งหลายได้ยกย่องพระองค์ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า เพราะพระบัญญัติเป็นประทีป และคำสอนเป็นสว่าง และคำตักเตือนของวินัยเป็นทางแห่งชีวิต ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำข้าพงหลายให้ดำเนินชีวิตในทางแห่งความสว่างของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงคอยว่ากล่าวและตักเตือนข้าพงหลายอยู่เสมอ เพื่อให้ทุกๆคนรักษาวินัยในฝ่ายวิญญาณ และรักษาใจด้วยความเชื่อฟังปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า จากสถานการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เป็นเหมือนดังเสียงร้องกล่าวโทษของเมืองต่างๆในแต่ละประเทศ เหตุเพราะมนุษย์กระทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชัง ดังนั้นคุณธรรมจะไม่ยั่งยืนอยู่ได้ เมื่อถึงคราวพระเจ้าทรงพิพากษา หรือคนบาปจะยืนยงในที่ชุมชนของคนชอบธรรม ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ หากมีสิ่งใดที่ข้าพงหลายได้ล่วงละเมิด ก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงยับยั้งผู้รับใช้ของพระองค์ ให้พ้นจากบาปโดยประมาทต่างๆด้วยเถิด ขออย่าให้มันมีอำนาจเหนือชีวิตของข้าพงหลายเลยพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระบิดาเจ้าของข้าพงหลาย และจากพระเยซูคริสต์เจ้า จงดำรงอยู่กับทุกๆคนทุกๆครัวเรือนที่เชื่อวางใจในพระสัญญาของพระองค์ เหตุเพราะข้าพงหลายแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ท่ามกลางประชากรพระองค์แล้ว พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ความรักที่สมบูรณ์ของพระเจ้า ซึ่งกำลังทำกิจอันกอบด้วยพระคุณของพระองค์ ภายในชีวิตของข้าพงหลาย จำเริญยิ่งยิ่งขึ้นทุกๆวัน พร้อมกับความเชื่อและความหวังใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด ข้าแต่พระเจ้า ก่อนที่องค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา ก่อนที่ข้าพงหลายจะล่วงหลับไป ขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เทลงมาเหนือจิตวิญญาณของพี่น้องคนไทยทั้งใกล้และไกล ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ขอให้จิตวิญญาณของคนไทยได้รับการปลดปล่อย มีเสรีภาพในฝ่ายวิญญาณ ตามพระสัญญาตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน